สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยควรออกกำลังกายแบบไหน และมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมการออกกำลังกายเนี่ยจึงมีความสำคัญต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ โดยในผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยจะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกตินะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เซลล์ในร่างกายเนี่ยไม่สามารถตอบสนองต่ออินซูลินได้ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถนำน้ำตาลจากเลือดเข้าสู่เซลล์ต่างๆได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงนั่นเองนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยจึงเป็นการช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกาย เพิ่มการหลั่งอินซูลิน และเพิ่มการตอบสนองต่ออินซูลิน ทำให้ร่างกายเนี่ยนำน้ำตาลจากเลือดเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการออกกำลังกายยังช่วยควบคุมน้ำหนักและลดไขมันในเลือด ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยถ้ามีเยอะเกินไป ก็จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงที่ระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆของโรคเบาหวานได้นั่นเองนะครับ แล้วการออกกำลังกายประเภทไหนล่ะที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าผู้ป่วยคิดอยากจะออกกำลังกายเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือปรึกษากับแพทย์ก่อนนะครับ เพื่อให้แพทย์เนี่ยแนะนำการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคน แต่โดยทั่วไปเนี่ยคำแนะนำในการออกกำลังกายของผู้ป่วยโรคเบาหวานก็จะคล้ายๆคนทั่วไปนะครับ คือให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ โดยออกกำลังกายให้อยู่ในความเข้มข้นระดับปานกลางนะครับ เช่น เดินเร็วๆรอบละ สามสิบ นาที หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งรอบละ ยี่สิบ นาที นอกจากนี้เนี่ยก็ควรออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านอย่างน้อย สอง วันต่อสัปดาห์นะครับ แต่ก็จะมีข้อควรระวังเพิ่มเติมสำหรับผู้ป่วย นั่นก็คือ เลี่ยงออกกำลังกายในที่ร้อนหรือเย็นเกินไปนะครับ เลี่ยงการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากหรือว่านานเกินไป และเลี่ยงการออกกำลังกายคนเดียว เพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ป่วยเองนะครับ คราวนี้เรามาดูการเตรียมตัวก่อน ระหว่างและหลังออกกำลังกายของผู้ป่วยโรคเบาหวานกัน โดยก่อนการออกกำลังกายผู้ป่วยเนี่ยต้องทำการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดก่อน ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดสูงหรือต่ำเกินไปก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนออกกำลังกายนะครับ และในระหว่างออกกำลังกายให้เตรียมลูกอมหรือว่าเม็ดกลูโคสไว้นะครับ เผื่อว่าน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยจะลดลงอย่างกระทันหัน นอกจากนี้ต้องคอยสังเกตร่างกายตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับ หากมีอาการผิดปกติ เช่น เวียนศีรษะ หน้ามืด ล้ามากผิดปกติ หรือมีอาการเจ็บหน้าอก ก็ควรหยุดออกกำลังกายทันทีนะครับ ส่วนหลังออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และก็ควรหาอาหารว่างหรือว่าอาหารมื้อเล็กๆกินหลังออกกำลังกายด้วยนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานควรเลี่ยงที่จะออกกำลังกายคนเดียว เพื่อที่จะได้มีคนช่วยเราทันเผื่อเกิดความผิดปกติขึ้นกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกที่จะหาคลาสออกกำลังกายแบบกลุ่ม หรือหาเพื่อนไปออกกำลังกายด้วยกันก็น่าจะดีกว่านะครับ แถมยังช่วยให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยสนุกมากขึ้น เพิ่มโอกาสที่เราจะไปออกกำลังกายบ่อยขึ้นสม่ำเสมอขึ้น เมื่อเราทำได้สม่ำเสมอเนี่ย การออกกำลังกายก็จะไม่ได้มีประโยชน์แค่การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยปรับปรุงอารมณ์ลดความเครียด และปรับปรุงคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราได้อีกด้วยนะครับ โดยสรุปก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้เหมือนคนทั่วไปเลยนะครับ เพียงแต่จะมีข้อควรระวังและการเตรียมตัวก่อนออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายพร้อมและปลอดภัยในการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องตรวจร่างกายก่อนเสมอถ้าอยากจะออกกำลังกาย คอยสังเกตร่างกายของเราขอคำปรึกษาจากแพทย์ ถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับ แค่เรามีความตั้งใจที่จะออกกำลังกายก็ดีมากแล้ว เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอ เมื่อออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น ลดไขมันในเลือด และลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนต่างๆของโรคเบาหวานได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปครับ